เปิดประวัติคู่หูชีวะสอวนเริ่มที่คนแรกของเราก็คือคุณครูพี่เจไดหรือครูผู้สอนชีวะสอวนของเรานั่นเอง ซึ่งคนนี้การันตีด้วยรางวัลการแข่งขันระดับนานาชาติมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรางวัลการแข่งขันคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศถึง สาม ปีติดต่อกัน ซึ่งเก่งเกินไปอะนะทำให้เขาอะได้ไปเที่ยวในหลากหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นอินโด สิงคโปร์และจีน แต่แค่เนี้ยก็ยังไม่สามารถหยุดเขาได้ เพราะในปีถัดมาเขาได้ไปเข้าร่วมการแข่งขันวิทยาศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศหรือ ไอ เจ เอส โอ และก็คว้าเหรียญทองมาอีกตามเคย มาถึงตรงนี้หลายๆคนคงคิดว่าแค่นี้คงจะสามารถหยุดเขาได้ แต่มันไม่เพียงพอสำหรับปีศาจน้อยแห่งวงการวิชาการคนนี้ทำให้เขาได้ไปเข้าร่วมการแข่งขันในเวทีถัดมาก็คือการแข่งขันชีวะโอลิมปิกหรือ ไอ บี โอ ที่ประเทศโปรตุเกสครั้งนี้คว้ามาได้เพียงแค่เหรียญเงินเท่านั้น จนกระทั่งในเวทีเดิมของปีถัดมาในประเทศอาร์เมเนีย ด้วยการคว้าเหรียญทองจนสำเร็จทั้งหมดที่พูดมาเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของผลงานของปีศาจน้อยแห่งวงการวิทยาศาสตร์คนนี้ ต่อมาหลังบ้านคนดีคนเดิมของเราก็คือครูพี่เมธเขาคนนี้จะคอยตอบปัญหาในกลุ่มลับของคอร์สสอวนซึ่งนอกจากจะคอยตอบปัญหาแล้วเขายังคอยขยันลงโจทย์แล้วแบบฝึกหัดให้น้องๆได้ฝึกทำเพื่อเพิ่มความชำนาญและความเชี่ยวชาญในการทำข้อสอบมากยิ่งขึ้น ด้วยประสบการณ์การสอนกว่า สิบหก ปี ไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าคำปรึกษาของเขาคนนี้จะไม่เพียงพอ และยังไม่พอกับหลายเวทีใหญ่ที่เขาได้ผ่านมาตลอดประสบการณ์ทั้งหมดของเขา ไม่ว่าจะเป็นโอสถสภา Road to University โครงการเปปทีน โครงการเพื่อชุมชนปตทจังหวัดระยอง และเคยสอนในช่องสอนศาสตร์อีกต่างหาก ยังไม่พอเขายังได้รับเชิญไปเป็นวิทยากรเพื่อติวน้องๆในวิชาชีววิทยาในการสอบเข้าของโรงเรียนดังต่างๆอีกมากมาย แค่เนี้ยก็เป็นตัวการันตีแล้วว่าครูพี่หมอเมธของเราเนี่ยเป็นตัวตึงชีวะอย่างแท้จริง แล้วนี่ก็คือการเปิดประวัติคู่หูชีวะสอวน.